ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้าเจ็ดวันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club
Got a monster inside of me, you better watch out.
สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกียร์ฟันธงนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์บอลสามคู่เด็ดประจำค่ำคืนนี้กันให้ฟังเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลลีกเล็กลีกใหญ่ หรือว่าจะเป็นคู่เล็กๆน้อยๆนะครับบอลนอกกระแสก็จะจัดมาให้เหมือนเดิมนะครับสามคู่โดยที่ผมจะคัดมาให้เน้นๆด้วยค่าสถิติค่า เอ็กซ์ จี และก็แนวโน้มตลาดนะครับว่ามีสัญญาณหลอกหรือเปล่าหรือว่าเป็นสัญญาณที่น่าเชียร์นะครับก็สำหรับแนวทางเมื่อวันก่อนหน้านู้นก่อนที่ผมจะอัดคลิปล่วงหน้าก็ยังถือว่ามากันค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นบราก้าหรือว่าจะเป็นคู่อย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับก็ยังถือว่าทำผลงานกันได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับใครติดตามทุกวันก็น่าจะฟินทุกวันนะครับแยกเน้นแยกเต็งไปไม่น่าจะพลาดอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดจะกดบินในค่ำคืนนี้อยู่ก็อย่าเพิ่งรีบไปนะครับฟังคลิปนี้กันให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับทุกท่านรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงแนวทางทุกๆวันนะครับก็มันจะได้แจ้งเตือนท่านก็จะได้เข้ามาดูกันได้ทุกวันเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมีบอลที่น่าสนใจอยู่สามคู่นะครับ ที่ผมมองว่าน่าสนใจนะก็จะเป็นคู่แรกอย่างรายการ ยูฟ่า ซุปเปอร์คัพนะครับเป็นแชมป์ยุโรปแชมป์ ยู ซี แอล นะครับถ้วยใหญ่สุดนะครับอย่าง เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับวันนี้จะต้องพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับโดยที่วันนี้เนี่ยแข่งกันที่อิตาลีนะครับเป็นสนามกลางนะครับโดยที่สเปอร์เองก็ถือว่าเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเข้าชิงกับแมนยูเนาะแล้วก็เป็นสเปอร์ที่ได้แชมป์มานะครับแต่ว่าผลงานในลีกเนี่ยไม่ดีในฤดูกาลที่ผ่านมาส่วน เปแอสเช เนี่ยโอ้โหแกร่งมากๆนะครับเพราะว่าโอ้โหถึงแม้ว่าพวกเขาจะ ไปแพ้เชลซีในรายการ FIFA Club World Cup เนี่ยแต่ว่าในรายการอื่นๆ เปแอสเช ถือว่าเก็บเรียบนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงนะครับคู่นี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของแนวโน้มตลาดแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดในค่าสถิติละกันนะครับ ส่วนคู่ถัดไปคู่ที่สองเนี่ยผมจะไปกันที่บอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างโบตันวอนเดอเรอร์สครับจะเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับคู่นี้ก็ถือว่าแปลกมากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแปลกๆแบบนี้เนี่ยควรจะไปในทางแปลกหรือว่าควรจะไปในทางที่ไม่แปลกนะครับคู่นี้ก็มีเรื่องต้องคุยกันเยอะพอสมควรนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับผมขอข้ามไปที่บอลเช้านะครับเป็นโคปาลิเบตาตอเรสนะครับเป็นคู่ระหว่างฟลาเมงโกจะเปิดบ้านพบกับอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับโดยที่คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าดูน่าสนใจมากๆถ้าเป็นช่วงเช้านะ เจ็ดโมงครึ่งนะครับเพราะว่าฟลาเมงโกเองมีผลงานที่ค่อนข้างแกร่งมากโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับว่าแนวโน้มตลาดของคู่นี้เป็นยังไงแล้วก็น่าเชียร์หรือเปล่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับใครที่สนใจอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางตัวเน้นหรือว่าจะเป็นอัลบั้มอัลบั้มสามอัลบั้มสี่อะไรเงี้ยนะครับถ้าอยากได้แบบที่ผมจิ้มเองคัดเองเลยเนี่ย ก็ไม่ยากเลยนะครับไปกันที่แอดได้เลยนะครับผมจะขึ้นแอดไว้ให้ตามรูปนี้เลยท่านก็มีหน้าที่แค่แอดไปแล้วก็ทักไปหาผมได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าเข้าครอบครัวเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ ใครที่สนใจเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับลองตามดูนะครับสักอาทิตย์หนึ่งผมว่าก็น่าจะรู้เรื่องแล้วครับว่ากลุ่มนั้นมันดีจริงหรือเปล่านะครับอยากให้ลองเปิดใจกันดูแล้วกันนะครับ โอเคครับไม่รอช้าแล้วกันนะครับไปกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ ยูฟ่า ซุปเปอร์คัพ เปแอสเชจะต้องพบกับสเปอร์นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูผลงานกันก่อนแล้วกันนะครับทางด้านของเปแอสเชนั้นมีผลงานที่สุดจะดูดีเลยนะครับพวกเขาไม่ได้อุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าในรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีมากครับชนะได้สี่จากห้าเกมหลังสุดนะมีแค่เกมล่าสุดรอบชิงที่แพ้กับเชลซี สามศูนย์ เท่านั้นเองนะครับในขณะที่ทางฝั่งของสเปอร์ครับพวกเขามีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยอาจจะไม่แพ้ก็จริงนะครับแต่ว่าเกมที่เป็นเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดเนี่ยนะครับรายการของบอล เป็นบอลถ้วยของรายการอุ่นเครื่องนี่แหละนะครับพวกเขาก็ไปแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็ทำให้ผมมองว่าคู่นี้เจอกันถ้ามองผลงานนะก็ถือว่าเป็นเปแอสเชครับที่ดีกว่านะครับโดยที่สถิติที่เจอกันมาเนี่ยนะครับเคยเจอกันต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็เป็นเปแอสเชครับที่แพ้ไปสองประตูต่อสี่นะครับก็ถือว่าช่วงนั้นสเปอร์ค่อนข้างดูดีกว่านะครับ คราวนี้เรามาดูสถิติกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับสถิติของเปแอสเชนั้นถือว่ามีสถิติในเกมยุโรปที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับเพราะว่า win rate ในบ้านเนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่สเปอร์นั้นมี win rate ในรายการบอลยุโรปเนี่ยอยู่ที่เกมเยือนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน average goal นะครับเปแอสเชก็ สามจุดสามแปด เลยนะครับส่วนสเปอร์นั้นมีแค่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองนะครับก็เป็นเปแอสเชครับที่ดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสนะครับหรือว่าเรื่องประตูเนี่ยนะครับทางด้านของเปแอสเชเองก็ดีกว่านะ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม นะครับ เอ็กซ์ จี ก็ สองจุดศูนย์เก้า นะในขณะที่สเปอร์เนี่ย เอ็กซ์ จี อยู่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่านั้นนะครับ เอ็กซ์ จี เอ เนี่ยสเปอร์ก็เสียประตูเยอะกว่าครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสถิติเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับทางด้านของเปแอสเชดีกว่าในทุกๆอย่างนะครับ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของการยิงเข้ากรอบกันบ้างครับ เปเชเนี่ยมีสถิติการยิงเข้ากรอบที่ เจ็ดจุดแปด เลย ส่วนสเปอร์เนี่ยต่ำมากนะครับ อยู่ที่ สองจุดสี่ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยโอ้โห ทุกอย่างนะ เปเชดูเหนือกว่าไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถิตินะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องตัวผู้เล่นกันหน่อยละกันนะครับ วันนี้ครับ เปเชเองก็ถือว่าถือว่ามาครบเลยนะ เพราะว่าผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยไม่มีเลย ผมอ้างอิงจากเว็บไซต์ ฟอร์ดม็อบ นะ ก็หลุยส์เอริเก้จะส่งผู้เล่นชุดหลักลงได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาวาลัสเคเลีย อุสมานเดเบเล่นะครับ หรือว่าดูเอนะครับ แดนกลางก็นำทีมมาโดยพวกวิทินยานะครับ ก็พร้อมแนวหลังก็โอ้โหพร้อมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปาโช มาควินยอสนะครับส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ยวันนี้ก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บที่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดยานคูลูเซฟกี้ก็ยังเจ็บอยู่ ราดูดากุซิน โซลันกี้นะครับ อูดูกี้ เจมส์แมดิสันก็ยังเจ็บอยู่ ไบอันกิวนะครับ หรือว่าจะเป็นเมเนอร์โซโลมอนนะครับ ตัวหลักๆที่ลงเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นชุดตามภาพนี้เลยนะครับ เพราะว่าก็คงจะไม่มีตัว rotation มากมายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าวันนี้หน้าเป้าจะเป็นริชาริซงแน่นอนนะครับ แดนกลางก็น่าจะนำทัพมาโดยพวกเบนตันกูนะครับ มีแนวหลังก็ฟันเดอร์เฟนนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูเรื่องแนวโน้มตลาดกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้ทางด้านของเปเชก็ถือว่าเปิดมาเนี่ยบังคับชนะ สอง ประตู ราคาพูเนี่ยจ่ายเปเชชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ เสมอกัน สี่จุดเก้า สเปอร์ชนะเนี่ย หกจุดสาม เลย ก็แสดงให้เห็นว่าโอกาสที่สเปอร์จะชนะในวันนี้น่าจะน้อยมากๆนะครับ และสูงต่ำคู่นี้ครับก็เปิดมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะรุนแรงนะครับที่ สาม ประตูเลยนะครับ ต้องทำให้ได้ถึง สี่ ประตูนะ ซึ่งถ้าดูจากน้ำครับก็ถือว่าน้ำเป็นไปทางทิศทางสูงนะครับ สเปอร์เนี่ยเวลาเล่นกับใครก็ค่อนข้างเสียประตูง่ายอยู่แล้วนะครับ ส่วนเปเชก็มีเกมรุกการทำเข้ากรอบที่ค่อนข้างเยอะจากสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสถิติเนี่ยทุกอย่างผมว่าเกมคืนนี้ก็มีโอกาสครับที่เราจะมองไปทางสูงๆได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคู่นี้ครับผมมองแบบนี้แล้วกันนะครับ ทางด้านของเปเชเนี่ยก็ถือว่าพวกเขาดูดีนะ ถ้าเอาในเรื่องของแนวโน้มตลาดนะครับ แนวโน้มตลาดแบบนี้เนี่ย เป็นแนวโน้มที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเป็นทีมอย่างเปเชมาประมาณนี้นะ ผมมองว่าอาจจะไม่ได้ดูรุนแรงเกินไป และก็ไม่ได้เบาเกินไปนะครับ อยู่ในระดับกลางๆกับการเจอสเปอร์ ถ้าวันนี้เปเชมารุนแรงกว่านี้เนี่ยนะครับ แล้วมีสัญญาณขยับหลอกเนี่ย ผมว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสครับที่สเปอร์จะทำได้ แต่บังเอิญครับ ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ ผมยังรู้สึกว่าไม่ใช่แนวโน้มตลาดที่ขยับหลอก และก็ไม่ได้มีสัญญาณขยับหลอกนะครับ คู่นี้เนี่ยเปเชดูดีกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็สถิติทุกอย่างมันก็บ่งบอกว่าเปเชดีกว่า สเปอร์เนี่ยก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยนะครับ ทางด้านของเปเชก็พร้อมกว่าทุกอย่าง นะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมก็คงจะมองทางฝั่งสเปอร์ไม่ได้จริงๆนะครับ นอกจากว่าจะ มีสัญญาณขยับหลอกผมถึงจะมองครับ แต่สัญญาณแบบนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการการขยับหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มองที่เปเช่เป็นคู่แรกฟันธงครับ มาต่อกันที่คู่ถัดไปคู่ที่สองนะครับ ไปกันที่บอลคาราบาวครับอังกฤษครับ คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตรงนะครับ เป็นโบตันวอนเดอเรอร์สครับ จะเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูผลงานของทั้งคู่กันก่อนนะครับ ทางด้านของโบตันวอนเดอเรอร์สเนี่ยมีผลงานที่ดีนะครับ ชนะได้สี่จากห้าเกมหลังสุด และเกมล่าสุดเนี่ยโบตันก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะพลีมัธไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่านัดเปิดสนามเนี่ยดันบุกไปแพ้สต็อกพอร์ตมาสองประตูต่อศูนย์นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับก็ถือว่ามีผลงานที่ไม่ค่อยดีนะครับ ห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในเกมก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะฮะเขาก็แพ้นะครับ แล้วก็เกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็บุกไปแพ้เลสเตอร์ สองหนึ่ง นะครับ แต่วันนั้นก็ถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เหมือนกันนะครับ แพ้แค่ สองหนึ่ง เท่านั้นนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของสถิติที่เขาเจอกันหน่อยแล้วกันนะครับ การเจอกันของคู่นี้นะครับต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยที่ส่วนมากแล้วก็จะเป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับที่ทำได้ดีกว่าโดยตลอดนะครับ สาม ครั้งหลังสุดเนี่ยเชฟฟิลด์เวนเดย์ไม่แพ้เลยนะครับ มีชนะได้ครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็ถือว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์นั้นน่าจะดูดีกว่านะครับ ถ้าเอาในเรื่องสถิติที่เจอกันมานะครับ คราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของสถิติกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้ทางด้านของโบตันวอนเดอเรอร์สครับก็ถือว่ามีสถิติในเกมบอลลีกคัพเนี่ยนะครับก็ win rate ในบ้านเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยในรายการนี้นะครับพวกเขาก็ยังคาดหวังกันเรื่องสถิติยากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในลีกคัพเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลงานที่ดีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ย win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ average goal เนี่ยนะครับก็ถือว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์มีพอๆกันกับโบตันนะครับ ส่วนในเรื่องของสกอร์ครับโบตันเนี่ยเป็นทีมที่ทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่านั้นเองนะในขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยจะมากกว่าด้วยซ้ำครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเชฟฟิลด์ดูจะดีกว่าในเรื่องสกอร์นะครับ การสร้างสรรค์โอกาสในพื้นที่สุดท้ายนะครับโบตัน หนึ่งจุดแปดแปด นะครับในขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์นั้นทำได้เพียงแค่ ศูนย์จุดแปดสอง เท่านั้นนะครับ เอ็กซ์ จี เอ เนี่ยนะครับโบตันเสียประตูน้อยนะครับ แล้วก็เชฟฟิลด์เวนเดย์จะดูเสียประตูได้ง่ายกว่าเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการยิงเข้ากรอบกันหน่อยแล้วกันนะครับ ประกอบการตัดสินใจทางด้านของโบตันนั้น สามจุดสามศูนย์ เท่านั้น ขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์นั้น สามจุดสามศูนย์ เท่ากันนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของเอ่อตัวผู้เล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะครับ คู่นี้ไม่มีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาน่าจะจัดชุดใหญ่ลงได้เต็มสูบทั้งคู่นะครับ อยู่ที่ว่าจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนกับรายการบอลถ้วยเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูกันที่แนวโน้มตลาดกันบ้างดีกว่านะครับโบตันวันนี้ถือว่าเปิดมารุนแรงมากนะครับที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับบังคับชนะ สอง ประตู ในขณะที่เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยเป็นทีมที่ต้องบอกว่าอยู่ดิวิชั่นที่เหนือกว่าด้วยนะครับอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพโบตันเนี่ยอยู่ลีกวันนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกประหลาดมากๆนะครับคู่นี้และที่สำคัญครับราคาพูเนี่ยวันนี้จ่ายโบตันชนะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่หก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสของโบตันมีมากกว่านะครับมีมากกว่าจริงๆนะครับแต่ก็แปลกมากครับกับการที่มาในรูปแบบของแนวโน้มตลาดแบบนี้นะครับราคาพูเป็นแบบนี้สูงต่ำคู่นี้ ดูแล้วผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเปิดมาสามลูกก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าคู่นี้จากที่ดูสถิติเนี่ย เอ็กซ์ จี เอ ก็ถือว่าไม่เยอะ เอ็กซ์ จี ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมว่าก็น่าจะโอกาส ไม่ค่อยเยอะครับถ้าจะมองไปทางสูงนะครับคู่นี้ผมว่ามองหน้าบอลดีกว่า สำหรับคู่นี้ครับผมมองแบบนี้แล้วกันนะครับหน้าบอลเนี่ยอาจจะเป็นโบตันครับที่ดีกว่าแต่ว่า แนวโน้มตลาดคู่นี้ผมยังมองว่าเป็นแนวโน้มตลาดที่ดูไม่ค่อยจริงใจเลยครับการเปิดมาให้โบตันเหนือกว่าก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ามีสัญญาณขยับหลอกนะครับคู่นี้แล้วก็เชฟฟิลด์เวนเดย์เองก็เหนียวแน่นใช้ได้นะครับจากเกมที่แล้วที่เจอเลสเตอร์ก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นผมว่าในวันนี้นะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไม่น่าถึงขั้นแพ้ถึงสองประตูนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงได้เลยครับที่เชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับ ไปต่อกันที่คู่ถัดไปคู่สุดท้ายนะครับไปกันที่โคปาลิเบตาโตเรสนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับฟลาเมงโกจะเปิดบ้านพบกับอินเตอร์นาซิอองนาวนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของฟอร์มกันก่อนแล้วกันครับฟลาเมงโกมีผลงานที่ถือว่าดีนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้ถึงสามเลยเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะมิราโซในลีกด้วยเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่อินเตอร์นาซิอองนาวครับพวกเขามีผลงานที่ไม่ค่อยดีนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวและแพ้ไปถึงสองเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่พวกเขาชนะได้เนี่ยเป็นการบุกไปชนะบรากันติโนมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าเริ่มจะคืนฟอร์มบ้างแล้วนะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เจอกับทางด้านของฟูมิเนเซ่อาเจก็เสมอนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับ สถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้นะครับทางด้านของฟลาเมงโกมักจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเวลาที่เจอกับอินเตอร์นาซิองนาลห้านัดหลังสุดเนี่ยฟลาเมงโกยังไม่ชนะเลยนะครับมีชนะเกมเดียวนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ชนะได้ สามสอง ครับก็เฉือนๆเท่านั้นเองครับนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีกด้วยนะครับ สำหรับคู่นี้ครับเรามาดูในเรื่องของสถิติกันหน่อยครับฟลาเมงโกปีนี้นะครับถ้าเอาในรายการโคปาลิเบตาโตเรสนะครับมี win rate ในบ้านอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อินเตอร์นาซิองนาลนั้น win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเกมเยือนนะครับ เอเวอเรสต์โกครับคู่นี้นะครับก็เป็นฟลาเมงโกครับที่อาจจะดูดีกว่าหน่อยๆนะครับ สองจุดสามสาม แต่ว่าถ้าเป็นเกมเยือนเนี่ยอินเตอร์นาซิองนาลจะดีกว่านะครับ สกอร์ครับคู่นี้ครับอินเตอร์นาซิองนาลเป็นทีมที่ทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับฟลาเมงโกเองก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมมองว่าคู่นี้สูสีแหละนะครับถ้าเอาเรื่องสถิตินะครับค่า เอ็กซ์ จี ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ เอ็กซ์ จี เอ เนี่ยก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูสีกันซะมากกว่านะครับในเรื่องของการยิงเข้ากรอบเนี่ยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าสูสีอีกเหมือนกันนะฮะเพราะว่าฟลาเมงโกอาจจะดีกว่าอยู่หน่อย ห้าจุดสองศูนย์ นะครับตัวอินเตอร์นาซิองนาลประมาณ สามจุดเก้า ก็เกือบสี่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเยอะนะครับ เรามาดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยครับคู่นี้ครับฟลาเมงโกวันนี้โอ้โหจะมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนนะครับก็มี ผู้เล่นที่เป็นตัวหลักนะฮะที่แบบเจ็บก็มีนะครับอย่างดานิโลอย่างเงี้ยครับแล้วก็นิโคลัสเดลาคูสนะครับวันนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับรวมไปถึงด้านของเอริกปูก้านะครับก็ยังไม่พร้อมนะฮะแต่ว่าวันนี้อินเตอร์นาซิองนาลเนี่ยเจ็บเยอะกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเฟร์นันโดนะครับกาเบรียลมาคาโดนะครับโยฮานคาโบเนโรนะครับก็ยังเจ็บอยู่นะครับออสการ์โรเมโรริชาร์ดก็ยังไม่พร้อมนะฮะก็โอ้โหเยอะครับต้องบอกว่าวันนี้อินเตอร์นาซิองนาลอาจจะดูมีผู้เล่นบาดเจ็บมากกว่านะครับความพร้อมก็ต้องยกให้ฝั่งฟลาเมงโกนะแต่ว่าถามว่าฟลาเมงโกวันนี้พร้อมไหมก็ไม่พร้อมนะครับเพราะว่าผู้เล่นที่ติดโทษแบนเนี่ยก็เป็นตัวหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ฟลาเมงโกก็ถือว่าสูสีนะครับถ้ามองในคู่นี้นะครับสูสีแล้วกันนะครับคราวนี้เราจะมาดูกันที่แนวโน้มตลาดกันหน่อยครับ ทางด้านของฟลาเมงโกครับวันนี้สื่อหลายสำนักครับเปิดให้ฟลาเมงโกเหนือกว่านะครับโดยที่ประมาณหนึ่งประตูนะโดยที่ค่าราคาพูเนี่ยก็จ่ายฟลาเมงโกชนะอยู่ที่ สี่ เอ่อ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับเสมอกันเนี่ย สามจุดหกหนึ่ง นะฮะอินเตอร์นาซิองนาลชนะจ่ายตั้งหกกว่าเลยทีเดียว หกจุดสี่ นะครับถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากสูงต่ำคู่นี้เปิดมา สองจุดสองห้า นะครับผมว่าก็คู่นี้ก็ลำบากนะครับถ้าจะมองแต่ผมมองว่าในครึ่งเวลาแรกเนี่ยน่าสนใจ ผมว่าหนึ่งประตูเนี่ยมีแน่นอนครับในครึ่งเวลาแรกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมองเต็มเวลาผมยังไม่ค่อยเชียร์แต่ว่าถ้ามองครึ่งเวลาแรกมีโอกาสครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันเนี่ยส่วนมากนะครับก็จะมักจะมีประตูเหมือนกันนะครับมีประตูบ่อยโดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรกเนี่ยมีประตูบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าใน ถ้าจะมองบนแรกมีโอกาสนะครับสกอร์สูงในครึ่งแรกนะครับแต่คราวนี้ครับถ้ามองดูหน้าบอลครับคู่นี้ ตอนนี้ผมยังมองว่าฟลาเมงโกยังมีโอกาสชนะหนึ่งลูกนะครับแต่ ผมไม่เชื่อนะครับว่าฟลาเมงโกจะชนะได้ถึงสองลูกคู่นี้แนวโน้มตลาดเนี่ยค่อนข้างจะมีสัญญาณที่จะ ขยับนะครับ มีโอกาสขยับนะครับ ตอนนี้มันอาจจะไม่ขยับ แต่ผมเชื่อว่าในระหว่างที่ท่านดูคลิปของผมอยู่เนี่ยนะน่าจะเป็นวันถัดไปแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีแนวโน้มตลาดที่ขยับขึ้นไปนิดหนึ่ง แล้วถ้ามันมีเนี่ย ผมเชื่อว่าจะเป็นแนวโน้มที่ขยับหลอกชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมแนะนำครับวัดใจที่อินเตอร์นาซิองนาลดีกว่านะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาอินเตอร์นาซิองนาลนั้นเป็นของแสลงของฟลาเมงโกเลย เจอกันทีไรฟลาเมงโกไม่ค่อยชนะ แล้วยิ่งเป็นรายการนี้นะครับ ผมว่าอินเตอร์นาซิองนาลถือว่าน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดี หลังๆมาเริ่มคืนฟอร์มแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มองอินเตอร์นาซิองนาลนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดแล้วนะครับกับ สาม คู่ที่น่าสนใจกับผมเกียร์ฟันธงนะครับ วันนี้ผมคัดมาแล้วนะครับว่ามีแนวโน้มที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นค่าสถิติค่า เอ็กซ์ จี แล้วก็แนวโน้มตลาด ใครที่อยากได้ตัวเน้นหรือบอลแบบมั่นใจสุดๆประจำวัน แอดเข้ากลุ่มลับของผมได้เลยนะครับ มีแจกบิลมั่นใจพร้อมแนวทางสดก่อนเตะให้ทุกวันนะครับ ใครสนใจก็ตามเข้ามาได้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอให้ค่ำคืนนี้ทุกคนโชคดีแล้วกันครับ สวัสดีครับ